เค สิ่งที่ผมอยากจะเรียนต่อไปก็คือว่า นอกจากคิวเซลล์ T พิฆาตเนี่ยจะจัดการกับมะเร็งแล้ว
ค่ะ
ยังสามารถจัดการกับ เอช ไอ วี หรือโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องด้วย
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยก็ในเมืองไทยก็ยังมีอยู่ประมาณ ห้าแสน คนนะครับ
ค่ะ
ทั่วโลกก็ สามสิบหก ล้านคนนะครับ
ค่ะ
ก็ยังเป็นปัญหาที่ก็ยังแก้ไขไม่ได้อยู่ พยายามแก้ไขมาแล้ว สามสิบเก้า ปียังแก้ไขไม่ได้นะฮะ เราของเราก็ใช้นวัตกรรมนี้ครับ ก็ช่วย คนต่างๆนะครับ ขอภาพที่ สิบสอง เราเห็นว่าก็เป็นที่แม่ออนนะครับ โรงพยาบาลแม่ออน
นี่เป็นกลุ่มเด็กๆเหรอคะอาจารย์
กลุ่มเด็กๆฮะก็เป็นกลุ่มทดสอบของเราครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ แล้วก็มีเด็กที่บ้านแกด้านะครับ ซึ่งมี เจ็ดสิบ รายนะครับคนเหล่านี้เราช่วยให้เขามีสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะฮะแล้วก็ซี
ค่ะ
ดี โฟร์ เพิ่มขึ้น ที่เด็กที่บ้านแกด้าเนี่ยเราช่วยให้เขาเด็กที่ติดเชื้อฉวยโอกาสนี่หายด้วยนะครับ
ค่ะ
ในเวลาอันสั้น แล้วก็มีสุขภาพดีขึ้นตลอดเวลา
ค่ะ
เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับ โดยที่เราให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ช่วยเด็กเหล่านี้โดยไม่คิดมูลค่าใดๆ แล้วก็สัญญา
ทุกวันนี้คุณภาพชีวิตเด็กเหล่านี้เป็นยังไงคะ
ดีครับ นะฮะแล้วก็เเราก็สัญญาว่าจะให้เขาดูแลเขาตลอดชีวิตนะครับ
ค่ะ
นอกจากว่าจะช่วยเพิ่ม ซี ดี โฟร์ ช่วยปัญหาในกลุ่มทดลองนะครับ เราก็มีอาสาสมัครที่มี โอกาสติดเชื้อฉวยโอกาส คือ
มีความเสี่ยง
ครับมีความเสี่ยง คือ ซี ดี โฟร์ ต่ำกว่า สองร้อย เราเชิญเขาเข้ามา ยี่สิบ ราย
ค่ะ
แล้วเราก็เพิ่มให้เกินกว่า สองร้อย ในเวลาเพียง หนึ่ง เดือน
ค่ะ
ยี่สิบ คนเพิ่มได้เกิน สองร้อยยี่สิบ คน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
มันเพิ่ม ซี ดี โฟร์ เพิ่มนี่มันดียังไงคะ
ก็เพิ่มภูมิคุ้มกัน โอกาสการติดเชื้อฉวยโอกาสก็ไม่มี
อืม ค่ะ
เกินลดน้อยลงนะครับ
ค่ะ